Oh, me too. Hi. Hello, guys. I'm Nikki's Korean friend. Yeah. Nice to meet you. สวัสดีครับมาไลฟ์นะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาอยากมาไลฟ์ด้วยกันจะได้เอฟซีจะได้รู้จักโบกับเพื่อนโบนะครับโบเซฮายฮายฮายโบฮันโบริม Yes my name is h a n b o r i m น่ารักมากนะครับนี่โบเขาพาผมมาดูแลนะครับพาผมมาเรียนข้าวนะครับ ย่าฮายอัน o n g อันยองชานยอันยองสองโบบายบายเลนท์เฟลลี่ฝากฝากไปตามเพื่อนโบกันเยอะๆนะครับนี่ตัวจริงสวยเลยโบอ่ะสวยเลยตัวจริงอ่ะเยี่ยมเขบอกว่าเยี่ยม

อยู่ว่าเนี่ยคอลแลบเขาเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนเขาเข้ามานะครับอ๋อเดี๋ยวเนี่ยจะเกลือกเก้แล้วก็ฝาก FC ไปตามไปตามบอกว่าเมื่อวันวันเราทุกเกตเ like what like yeah hello นี่เพื่อนเขานะครับเป็นดาวติ๊กตอกหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่ นิกก yes, yes, oh, ี้ yes hearing n a m yes hearing n a yes hearing ทุกทุกคนนะอย่กนีเพื่อนเขาเพื่อนเขาอยากให้ fc ไปช่วยตามหมดเลยทุกคนเลยเพื่อนเขาอยากให้ fc ไปช่วยช่วยตามโอ้เบื่อยังเลยอยากขี้เหล่มากผมอป้ ว니키팬아รอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะขอบ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมีอะไรอันยองคามปมีดาันอฝากข้ามฝังไปตามเพื่อนๆเขาหน่อยนะครับคัสวัสล

เอ็มอาร์เอ oh. ็มอาร์เลยนั่งมองมากเอ็มอ a ร์เอเวอร์บัดดี้ทับทับที่โรงงาน장님ด้วย있어요공장장님도여기있어어ไม่ใช่มามากินข้าวแล้วก็เขาก็ดูแลนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนชวนเพื่อนเขามานะครับชวนเพื่อนเขามานะครับแต่ว่าเออพี่ชายเขาก็น่ารักพี่ชายเขาเป็นเจ้าของร้านที่ผมชอบไปเที่ยวนะครับไปดีกีด นี้ฮายนิกก้อยองออันยองนีะ기해나ูอั n ยองช c โ u ะนันนิคินชิโมะนันนิชิถ้าไมกสวยทุกคน FC สวยทุกคนแจมทุกคนน่ลจะแตโบสวยเลยตัวจริงอะแต่อะเลย่ยวยแต่อ อ๋อนี roommate, ่ก็กล้องแบบคาเบราส์นั่งกันตัวสู่โบตัวจริงสวยเลยฝืนครับฝืนตัวเองครับเราจลิงกี้จะโชว์ให้ดูเปล่าบลิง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 น่ารักมากน่ารักมากบลิงนี่ดารานี่โบน่ารักมากคุรู้ว่าดิสมิน่ารักมากน่ารัมากมากน่ารักมากม น่ารักมากๆมิน very cute very cute yeah very cute very kind very c e v e very cute ักมาก yeah น่ารักมากนมาน่มน่ารักมากๆน่าน่ารักมาการักมากน่ารักมาก่ร่ามกาัน่รัาานาก่่ ฝากเอก FC ไปกดติดตามทุกคนเลยนะครับเพื no ่อนเขานะครับด <im> ัดมากครับแต่ว่าทำงานครับได้ครับช่วยเพื่อนครับเรือจ้างครับช่วยเพื่อนคนเกาหลีนะครับยูนยูนพีเคไลทอฟ์เอฟซีอาร์

เขาพาผมมาเลี้ยงข้าวนะครับนี่โบ่มเลยแจมแจมแเลยมิน่ารักน่ารักแจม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 บา่เวนเวนกู้ทูไทยแลนด์โบเวนกทูไทยแลนด์ีหน้า No, I'm no, not sure. I'm not sure. i year sure. not sure. not sí, sure. Not sure. Should, but i think she sure. play more not sure. Than you you you? Yeah. Yeah. Okay, okay, okay. thank you oh. not i โชว์ถ่ายคลิปกับซอนฮืนมินไหมโชว์รูปไปโชว์รูปไปเขาบอกว่าซอนฮยนซอนฮนมินนี่ดังสุดแล้วเขาบอกว่าซอนฮยนมินนี่คือดังสุดของเกาหลีแล้วโบสวยจัสวยเลยโบอะสวยเลยหน้าสวยเลยอะ Everyone like โบ very b e a u f u l วิ ย <Yeah. S 2> ขอบคุณค่ะยูทูบร e a ีขอบคุณค่ยูทูบขอบคุณค่คุณมิ้นหมอนอ๋นอพี่ท็อปมาไหมพี่ท็อปอยู่กับฟ้านะครับผมมาคนเดียวดิมาาผู้หญิงผมไม่ชวนใครเอี Mà hà bụng mấy chỗ khai lưng. Mà hô deo. Một chỗ Một chỗ nào. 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 <laughs> i oh, <laughs> uh? Yeah. yeah. Oh, I will give you back, I will give you back. I will give you back. I bro, yeah. I will keep you back. <laughs> yeah, I don't play too just, just, yeah, I don't play too. I play, but when I have coin, I change coin to give for the girl. <laughs> and they were money. Yeah, yeah. ่่เท V I P ใช่ผมบอกเขาว่าผมก็ไม่ได้เล่นจริงจครับโอ้โหโบ strong ผมก็บอกเขาว่าผมไม่ได้แบบว่าเล่นจริงจังผมได้เหรียญผอว่าแจกให้ผู้หญิงเด็กนี้นมาขึ้นอ๋ไม่แต่เพื่อนเขาก็นาราครับเพื่อนเขามาส่งบาวานให้มาเีสงมินี่วันเนี้ยูดว่าไงังมินี่ไม่อ่ ทัีมันย안อ하세요ไม่ได้เผมพี่องลไม่ส่งให้สาวๆได้เลยนะครับไม่้องสางให้ผมนะครับพี่สลลิพี่งไม่เป็นไรพี่ไปส่งให้ผู้หญิงดีกว่า yes fighting the k e no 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 it's okay I t o l i ไ e okay okay give to the girl better ม to me ยับน้ไปให้สาวๆดีกว่าไม่ต้องให้ผมหรอก ให้สาวดีกว่าสาวจะได้ชื่นใจผมไม่ต้องหรอกเรือจ้างเรือเรือจ้างพอเรามันเรือจ้างเอฟซีให้สาวๆวดีกว่าให้ให้ให้ผู้หญิงชนะไปแล้วผู้ชายผู้ชายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมชวนไปไทยให้หมดเลย

ฝากไปติดตามทุกคนเลยนะครับฝากไปติดตามเอ่อฝากไปติดตามซูด้วยนะครับฮันนาด้วยนะครับโบด้วยนะครับฝากไปกด follow หน่อยนะครับไปกินอะไรกันครับเขาก็เลี้ยงข้าวไอ้ fc แต่ว่าผมแบบอยู่กับหญิงแล้วไม่ค่อยกินข้าวไอมติดแบบติดกินน้อยนอย่ะ่ย ให้สาวชนะไปดีมากให้สาวชนะให้สาวชนะไปดีมากให้สาวชนะไปดีให้สาวชนะไปดีแล้วดีแล้วโอ้บอกดูอลยูดิงเหรอยูดิงน่ารักมากชิวาจัเลยแนะจัด คนแต่ผมเมื่อวานไม่เห็นมาเลย่คืออะไรคนแต่ผมเมื่อวานไม่เห็นมาแฉมเลยโบสวยสวยเลยอ่ะไม่ได้น่ารักเลสวยเลยหน้าสวยเลยอ่ะเป็นคนตลก้วยเรียกว่าแหลมีฮัลโหลนี่มา้วกาอ่หมาโบนะครับน่ารักมาก 좋겠어. 마이블링. 음. 워구로 음. 다루시끄러워요자 이거 보내줄게. 음. Mm. 우리 다 같이 있어. 그래서 <laughs> 그렇요 <돼요>. 니키의 팬들이 <laughs> 나눠서 들어가고 있는 거지. 그러니까. <laughs> 아 아. 설명 좀 해줘. 아 어, 뭐라고? 설명 니키. e v e r y w h อ oh, all, all men, all men. yeah. oh, women. Women. yeah, like men. Like men. yeah, yeah. yeah, yeah. yeah, ๋อออเมนอเมยไม่แฟนอนายที่ไปเปอเซ็นตมนอนด์ไูแไมนไยาโดนไลฟ์เมนโดนไลมนโไลฟ์เมนยากับมีอันโดนไนจู but you're p a r t you're like no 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 n ก็ทึมก็เย้ก็สุดนะกูจ้าโอเคโอเคตอเคโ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 อเลโอเคโอเคโเคโอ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 เลโอเคโอเคโเคโออเคโอเคโออเคโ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 คโเคโออเคโอ เขาชอบเยอะใช่ไหกเขาก็พามากินข้าวร้านดีนะครับว oh, ุ้ยเจ๊แล้วก็นี่ guide again thank you l o n y o r e dog so t e thank you so much bye y thank you o e a y o finish already อ uh อ่า huh. yeah, oh, you finish already เออืม thank you thank you Nikki family bye 자나중에다시올게요여러분파ไปตามโบหน่อยนะครับฝากตามทุกคนด้ยนะครับค่ะ yeah i told like uh everybody please go uh support and follow follow f o like l l o w subscribe everyone อ่าฮะอ่า subscribe subscribe me like follow follow like go to be your friend in tiktok อ่า go for me in tiktok ค่ะ e a e r y o n e